ทำอะไรกันคะ
แบบใดครับ
แหก
เฮ้ย
เฮ้ย กวนเหรอกวนเหรอทำโทษทำโทษ5 ครั้งเริ่ม
โมยปีไปไม่เมยปีไปไม่
ครูเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยมาก
มันจริงโจ้
น่ากลัว เอ้า ไม่คอมเมนต์เขาชนต้นกล้วยใช่ไหมเราอะชนต้นงิ้วไปชน ค่ะตอนนี้นะคะเราก็พักอยู่นะคะแฮชแท็ก วงดนตรีเท่ากับอิสระค่ะ เขาอยู่ในสนามกันแล้วทีนี้เขาแบบรอนานมากเลยค่ะค่ะตอนนี้เราก็รออยู่นะคะแล้วก็จะไปสัมภาษณ์คนกัน ค่ะ ขออนุญาตถามค่ะ
คะ
วงดนตรีเท่ากับอิสระจริงไหมคะ
อิสระจริงค่ะ
ค่ะ ก็เกินค่ะ บอกเลย มีน้ำมีขนมให้กินฟรีด้วยค่ะเลิศจริงๆเบื้องหลังคอนเทนต์ คิด เบื้องหลัง เขากำลังทำคอนเทนต์กันนะคะคอนเทนต์ บัวลอย
พอดีวงเราว่างเลยไม่มีแล้ว
คือว่างจัดอะวงแรกยังไม่เข้าเลยเนี่ย
คิดว่า
คืออยู่ตรงนี้
ตอนนี้เกือบ10 โมงแล้ววงแรกยังไม่เข้าเลย
อยู่ตรงนี้ได้ประมาณ
แล้ววงสุดท้ายอย่างเราอะ
แฮชแท็กประถมอินดี้วันว่าง
อยู่ตรงนี้ได้ประมาณ5คอนเทนต์แล้วค่ะ
โอ้
มันแฮกเลยว่ะ
บอกเลย
ได้ประมาณ10คอนเทนต์แล้วตอนนี้ ก็เป็นช่วงเวลาของการคิดมุก
คิดมุกเบื้องหลังคิดมุกค่ะเบื้องหลัง ค่ะเหงาไหมคะเราอิสระเกินไปเนาะ ใช่ไหม
ลอยก็เอสปะ ก็บี เฮ้ยทำไมเราเต้นอยู่บนนั้นอ่ะ
นึกไม่ออกอยู่ดี มันขึ้นว่าคันยั่งบอโสดใช่ไหม
นุ่นเขาเหงาจริงๆ
คันยั่ง
โห
ข้าว
เหงาจนไปตีกลองกับขอนไม้แล้วคุณ เล่นเครื่องใครคะเนี่ย
เครื่องพีทครับ
เครื่องพีท เขาฝากเนาะโอเค อันนี้ก็เครื่องเราใช่ไหม โอเคครับ
ไก่หนึ่งตัวมีกี่ขาคะ
ไก่หนึ่งตัวมีกี่ขาไก่หนึ่งตัวมีสองขา
แล้วไก่สองขามีกี่ตัวคะ
ไก่สองขามีหนึ่งตัว
ผิดค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะไก่สองขามีทุกตัว
อ๋อไก่ทุกตัวมีสองขา
ฮะ ฮะโอเคค่ะ
ไก่บ้านกูเหลือขาเดียว
โห
โดนตัดไปปิ้ง
ทำไมคะ
โหกินค่ะ
กิน
น่า
นี้ใช่
ทีละขา
กลัวมาก
ไหมคะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ากินปีก
โอ้ย
อาทิตย์สุดท้ายก็กินหัว
โอ้ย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 น่ากลัวนี่ค่ะเราก็จะมาดูลาดราวนะคะว่าตอนนี้เขาถึงไหนกันแล้ว ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปนะคะ ตอนนี้เขาก็มาต่อแถวแล้ว ซึ่งคาดว่าน่าจะ เริ่มเดินแล้วค่ะ อันนี้น่าจะเป็นโรงเรียนขยายโอกาสเหมือนกันนะคะไม่แน่ใจ ใช่ไหม
ใช่
อ่าฮะตอนนี้เราก็มาดูลาดราวค่ะ อันนี้ค่ะ <laughs> อุ้ยเสียสีเหมือนกันเลย
ตะพงนอก
วัดตะพงนอกนะคะโรงเรียนวัดตะพงนอก อันนี้เป็นโรงเรียนอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจ
วัดชุมชนพัฒนา ถามพี่เขาดีกว่า
<laughs>
ถามพี่เขาดีกว่านะ
อ่า
เนี่ย มึงก็เอาจ้อง
ขออนุญาตถามนะคะ อันนี้โรงเรียนอะไรเหรอคะขออนุญาตถามนะคะ พี่
ชุมชนวัดมาค่ะ
โรงเรียน เออ
โอเคค่ะ โอเคค่ะโรงเรียนแถวก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะมีอเมริกาด้วยสวยมากค่ะวัดชุมชนทับมาค่ะ ปึ๊บ
เขาเหยียบเส้น เราแสดงว่าเราเดินตามเส้นเลย
โอเคค่ะ ขยับเส้น ก็จะเป็นแบบนี้
ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับทุกคน เริ่ม อันนี้น่าจะเป็นวงแรก 1 2
อันนี้ชุมชนวัดทับมาค่ะ
กูดวงเที่ยวไหนครับ วงสอง
นี่เรามาดูสนามนะคะ เขาก็จะเล่นคนละแบบกับเรานะคะ
โรงเรียนมังตอนนี้เราก็กำลังบีบอยู่นะคะ
แล้วก็หัน
แล้วตอนนี้เขาก็ไปแล้วค่ะ
หันไปหาเขาหันมองเขาอยู่ข้างบนมอง
เขาลงไปแล้วค่ะ
แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ
เป็นวางนี้นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังบีบอยู่ค่ะ อากาศร้อนมากเราก็จะกลับกันนะคะ
ตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต่อวงนี้ สู้ๆทุกคนสู้ๆ ฮะใช่ครับกูต่อโรงเรียนนี้
เฮ้ยหนูซ้อมแล้วนะ หนูได้แล้วหนูว่าหนูได้แล้วไอ้อันนั้นอ่ะไอ้ที่ไอ้เคารพประธาน
แถวหน้ายืนแถวหน้ายืนเป็นหลักไว้ หาแถวตัวเองให้เจอ โอเคเดี๋ยวตั้งแถวกันก่อนนะครับ อาจจะได้เห็นภาพได้เห็นคลิปไม่เต็มนะครับเพราะว่าตากล้องบิดครับผม <laughs> แล้วก็ไม่บอกตั้งนานว่ามาไม่ได้ จะได้หาคนใหม่แทน พร้อมไหมครับน้องแตงกวา พร้อมสบายมากนี่แตงกวาเขาแบบ สร้างมาเพื่อประถมอินดี้โดยเฉพาะนะครับบุคลิกอย่างแตงกวานี่ ไม่เหมือนคนบางคน ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ3 วง 4 วงของเราเป็นวงที่5นะ แล้วก็จะมีวงมัธยมปิดท้าย1 วงนะครับ ตอนนี้ของเราเตรียมพร้อมแล้ว ทำท่าเท่ๆหน่อยแถวแถวตรง ข้างหลังข้างหลัง ดูระเบียบร่างกายตัวเองลูกทำให้คนมองมาจากทุกทิศทางเขาเห็นเราแล้วดูดี เดินตามเส้นเลยนะ เดินตามเส้นตรงไปได้เลยนะครับไม่มีอะไร ขึ้นเพลงปกตินะไม่มีฟรีจังหวะนะครับขึ้นเพลงปกติเวลาที่ขึ้นแต่ว่ายังไม่เดินซอยเท้าอยู่กับที่ก่อนซอยเท้าอยู่กับที่ก่อนเดี๋ยวครูจะโบกมือให้นะเราไม่ได้ซ้อมหน้าเดินมา
รับเปิดเพลงพอสุดโค้งเบาปั๊บขึ้นเลยนะ
ได้ครับ
โอเค อ๋ออันนี้ไม้กระทาที่กวนตีนกวนตีนใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยว
น่าโดน
เดินไปเดี๋ยวถีบให้
น่า <laughs> เห็นไหมเขาหมั่นไส้กันทั่วประเทศ สวัสดีครับเจ้ แถวต้อง ไปฝอย ยังไม่เดินนะยังไม่เดิน บรรเลงอยู่กับที่ก่อนนะครับ เอ้าพี่ต่อยฝากถ่ายด้วยนะตากล้องไม่มา
Forward march.
พี่ผมต่อลงไหนอ่ะ ผมต่อลงไหน
เดี๋ยวผมบอกไม่ต้องกลัว
อ๋อได้นะไม่เผื่อผมเดินไปที่อื่นตะโกนเรียกหน่อยเด้อ
เดี๋ยวถีบให้
อดทนนะอดทน อดทนอดทนแว่นอย่าเลิกลักลูก รักษาตำแหน่งตัวเองให้ดี รักษาระยะต่อให้ดี เอ้า <laughs> พี่เพิ่ง เออ เดิน ก้าวสั้นไว้ก้าวสั้นไว้ไม่รีบไม่รีบ ห่างน้อยห่างน้อยใกล้ไปไปใกล้ไปไป ดูแถวนะครับดูแถว เชิดไว้เชิดไว้ทำเป็ดเชิดไว้ เมโลเดียนเชิดไว้เมโลเดียนตกแล้ว เชิดไว้ลูกเชิดไว้ใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไปห่างหน่อยโอเคดูแถวตัวเองด้วย ดูแถวตัวเอง
อำนวยการฝึกซ้อมโดย อ.สุภสิน
และเพลงแห่นาคนะคะเป็นวงพยางวงระบำจากลูกเสือ
และกองลูกเสือถัดไปนะคะเป็นกองลูกเสือจากโรงเรียนเทรักสมาการวิทยานะคะโรงเรียนประจำชั้นมัธยมจาก ผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนผู้อำนวยการอัครานิตยวัน กองอาวุโสของลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่
หนูถ่ายเร่งถ่ายเลยลูกเดี๋ยวจะจบแล้วเร่งถ่ายเลยฝั่งนู้นด้วย หนูวิ่งไปถ่ายฝั่งนู้นด้วย เดินตามเส้นเดินตามเส้น ตามเส้นแตงกวา ตามเส้นตามเส้น ลงนะลงนะเออ เข้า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  เดี๋ยว หมดละ รอมาครึ่งวัน <laughs> รอมาครึ่งวันเดิน5 นาที จบแล้วลูกเดี๋ยวเราเดินออกเลยเดินกลับไปเก็บเครื่องที่รถจบแล้ว เดินออกข้างหลังนะเดินออกข้างหลังเพื่ออ้อมไปเก็บเครื่องที่รถไปเดี๋ยวครูพาไปเรียบร้อยครับผมเป็นไงวันนี้เหนื่อยไหม
ไม่ค่ะถึงแม้จะมีออก
ไม่เพราะว่า
เพราะว่าเร็วมาก
เดี๋ยว
แป๊บเดียว
เดิน1 นาที
แค่หลับตาสักแป๊บหนึ่งปุ๊บลืมมาเสร็จแล้ว
ไม่นานเหมือนเวลารอ เนี่ยปีหน้ามาใหม่นะผลการดีปีหน้ามาใหม่
อย่าเราดีเกิน
เราดีกัน
แต่เราจบแล้วนะปีหน้า
อ้าวจบแล้วจบแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูจะให้น้องเป็นใช่หนูจะเรียนทำชั้น
เรียนซ้ำชั้น อ๋อ
หนูจะมาคอยดูเด็กไว้
ปีหน้ามาใหม่
โอ้ยคงไม่รอดู
ปีหน้ามาใหม่
ไม่รอดู
เรียนซ้ำชั้น
ใช่หนูจะเรียนซ้ำชั้นหรือไม่ก็แบบถ้าหนูแบบไม่อยากเรียนซ้ำชั้นหนูก็แบบจะให้น้องแตงกวาเป็นผู้นำ
ไม่รอดูพูดกันเหรอ
เออโอ้นำอยู่แล้ว
ไม่ค่ะน้องฉัน
ให้น้องเป็นผู้นำ
แล้วเก็บอย.ไว้ไหนเนี่ย
ออยไม่ใจ
เก็บไว้ในใจ
อ๋อเก็บ
อ้าวเราจบแล้วเราจบแล้ว
โอเค
แค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้
ไม่ค่ะหลับตาเสร็จแล้ว
จบแล้ว ก็ซ้อมกันให้เป๊ะเพื่อพิธีการก็เรียกพิธีการอันศักดิ์สิทธิ์พิธีการอันมีเกียรติ
อาศักดิ์สิทธิ์
เราก็ได้มาทำหน้าที่ของเราอย่างสมบูรณ์แล้ว โอเคเดี๋ยวจะให้เด็กๆได้เก็บของเก็บเครื่องแล้วก็ ไปต่อนะครับเป็นไงบ้างลูกงานแรกในชีวิตรู้สึกเป็นไง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น มนปีที่แล้วได้มาปะ มาเอาปีที่แล้วก็มาเหรอปีที่แล้วเป่าอะไร ไม่ได้มา มนตั๋ว
ตัว
<laughs> ก็คือแค่เดินนะครับนะเดิน ผ่านแค่เดินผ่านหน้าประธานในระยะ100 เมตรมาแล้วก็จบแล้วก็ส่งให้วงอื่น นะพอวงอื่นรับของเราเป็นวงที่5นะครับ เราเป็นวงที่5แล้วก็วงสุดท้ายของโรงเรียนมัธยมเขาเป็นโรงเรียนนิคมวิทยา นะทุกโรงเรียนก็พี่น้องกันรู้จักกันดีนะครับ นะโดยเฉพาะพวกเราเนี่ยก็คนเขาค่อนข้างรู้จักพวกเราทั่วประเทศนะครับ นะเมื่อกี้ขนาดว่าอาจารย์กรรมการเขาก็ยังจะบ๊ายบาย โชคดีครับโชคดีทุกคน กลับบ้านกลับบ้าน
ไปนอนไปนอน
เข้าห้องน้ำก่อนได้นะใครจะเข้าห้องน้ำก่อนได้จะได้ไม่ต้องเดินย้อนกลับมาอีก ตื้อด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 ื้อไปลูกไป เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ววะไม่เป็นไร เอาว่าประมาณนี้วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้ำเด้อเจอกันใหม่โอกาสหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับเจอกันค่ะแก้วน้ำเพิ่มมันดี250 บาทต่อปี
หนูขายเก่งมากลูก
ขายจริงขายจริง
ไม่ได้เรื่องเลย ของตัวเองก็ดูแลตัวเองดิ
อะไร ก็ครูบอกให้คนนึงอยู่ตรงนี้แล้วก็ส่งของขึ้นไปมันจะได้ไม่อึดอัดถูกไหมหนูก็เลยส่งให้พิมพ์แล้วพิมพ์ก็ไม่เก็บ
ค่ะ ครู vs นักเรียนนะคะ สู้กันเอาโลดเริ่ม
เริ่มเอาเลย
เป็นหัวหน้าวงห้ามดิเราเป็นหัวหน้าวง
เอา ไม่เป็นไรค่ะหนูเ
อย่าค่ะอย่าค่ะอย่างเงี้ย
ป็นคอย support เป็นคนคอย support ทุกอย่าง
ครับ